สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในเกม gylt ใน part ที่ 2 กันแล้วนะครับผมวู้ฮู้ไปกันเลยไปกันต่อดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ เราต้องเข้าไปในท่อตรงนี้นี่หว่า โอเค นี่อะไรอ่ะ
I might need this.
What แต่อาจต้องใช้สิ่งนี้ อ๋อ แบตเตอรี่ โอเค แบตเตอรี่ที่เอาไว้ใช้ในไฟฉายใช่ไหม จัดไป
Flashlight burned that eye thing.
ฉันเผาดวงตานั้น ได้
Maybe it'll work on other monsters too.
อาจจะมีผลกับ monster อื่นก็ได้นะ เล็งไว้กด RT เล็งนะครับผม อ๋อ นี่เหรอ โอ้ เฮ้ยแบบนี้ก็มันนะดิ เฮ้ย เราไม่ต้อง stealth แล้ว เฮ้ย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 มาเลย นี่แล้วก็มีแบตนะครับผม แบตอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราอันนี้ก่อน เราค่อยมาเก็บนะ ตอนนี้แบตเรายังอันนี้อยู่ ไปเลยไปเลย โอ้ กด A รัวๆโอเค มา เราจะจัดการ monster ให้หมดเลย เออไหน monster อยู่ไหนหมดแล้ว เราดูใน map ได้ไหมว่ามีของอะไรตรงไหน นี่ไง โอเค มีอันนี้ด้วยนะ มียาด้วยขวดหนึ่ง แล้วก็อะไรรูปภาพเหรอ รูปภาพอะไรสักอย่างหนึ่งโอเค ไป งั้นเราไปจัดการ monster ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บแบตอีกทีนึง มันจะได้ไม่เปลืองไง จะได้ไม่เปลืองนะเพื่อนๆ เป็นไง เป็นไง สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้ว เราไม่ต้องกลัวมอนแล้ว เฮ้ย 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 อะไร อะไรไหนอยู่ไหน นายอยู่ไหน อ๋อ นี่อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค แบตน่าจะลดประมาณนึงแล้ว ครึ่งหลอดแล้ว โอเค งั้นเราก็ทำไมเสียงยังโหมโรงอยู่ ไปดีกว่า เรียบร้อยนะครับผม 5 อันแล้ว นี่แล้วเราก็มาเก็บแบต เป็นไง แล้วแบตเราก็กลับมานี่เหมือนเดิมนะ นี่เหรอ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนเรากดได้ อ๋อ รูปภาพนะครับผม เป็นภาพความทรงจำ เท่ากับว่าเหมือนเราเก็บอันนี้เลยอ่ะ เก็บไอ้คอลเลกชันน่ะ โอเค แล้วเราต้องไปไหนเนี่ยดู quest สิ เราต้องไปที่ชั้น2นะครับผม แต่ก่อนที่ไปชั้น2เดี๋ยวเราขอสำรวจให้ทั่วก่อนเลย ไหนๆแล้วก็มีอาวุธแล้วนะ เฮ้ย เราไม่กลัวแล้วนะครับผมตอนนี้ มีอาวุธในการปราบมอนนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ไปเลย วิ่งไปเลยปุ๊บ ไอห้องนี้เราเข้ามาแล้วถูกไหมห้องนี้เราเข้ามาแล้วนะครับผมเราเข้ามาตอนนั้นที่มันมีไฟกับอันนั้นเนาะโอเค แล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วห้องนี้ก็ล็อกถูกไหม ห้องนี้ก็ล็อกนะครับผม แล้วก็ห้อง104นี้ไปไงอ่ะ อ๋อ104ที่เราไปเก็บอันนั้นไงไปเก็บไอ้ไฟฉายไงงั้นเราก็ต้องไป105ไป105ก่อนเดี๋ยวไปสำรวจให้ทั่วเลยแล้วก็กลับมา102นะ กลับมา102ไปเอาไอ้ลูกกลมๆมันน่ะ โอเค จัดไป ขึ้นไปเลยแล้วเดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยขึ้นไปชั้น2ไปเลยไปเลยไปเลย นี่ถ้าให้เรา stealth อย่างเดียวนี่คือแบบ <laughs> คือมันจะกลายเป็นเกมแบบ horror ที่มันน่ากลัวมาก เลย นี่เรามาถูกปะเนี่ย ยิ่งหลง map อยู่ตรงนั้นมียานะแต่เดี๋ยวเราค่อยลงมาเก็บแล้วกัน ไปเลยตอนนี้เลือดเรายังโอเคอยู่ยังพอใช้ได้อยู่นะ นี่ไงเดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ เดี๋ยวเราต้องแวะไปตรงนี้ก่อน ไหนดูสิไอ้เจ้ามอนตัวนั้นอยู่ไหนแล้ว นี่102อยู่นี่ โอเค เปิดเลย what อ้าว เรียบร้อย1อัน ไงต่อเราต้องยิงให้หมดเลยใช่ไหม ยิงลูกตาให้หมดเลยโอเค ยิงให้หมดทุกอันเลยโอเค แล้วไงต่อเรายิงหมดแล้ว แล้วไงมันไม่เปิดให้เราอ่ะ หรือว่ามันไม่ได้มีแค่ตาเดียว นี่ไงโอ้โหอีกตาไปแอบตรงนี้โอเค นี่สายมันอยู่นี่จุ๊บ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  เรียบร้อย เฮ้อ เก็บมาเลยครับผม
I'll take this.
โอเคเดี๋ยวเอาไว้ใช้ละลายไอ้นู้นนะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกไหมมีห้องอื่นห้องอื่นเราไปหมดแล้วใช่ไหม ห้องพยาบาลอะไรไปแล้วห้องนู้ไปแล้วห้องน้ำไปแล้วห้องพักครูไปแล้ว โอเค งั้นก็หมด เราไปเปิดห้องพักครูก่อน ห้องพักครูนะครับผมนี่ไงห้องนี้เปิดได้ไหม
It's locked from the other side.
โอเคล็อกจากอีกด้านเอ้าเหมือนเราจะเปิดแล้วป่ะ เปิดแล้วหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ
Why is this town so proud of its mining history?
เมืองภูมิใจใน ประวัติศาสตร์การทำเหมืองเฮ้ย ลิ้นพันเฉยเลย นี่แหละเวลาเราพูดมากๆนะพูดมากๆแล้วมันก็จะลิ้นพันเป็นธรรมดา เฮ้ย เอ้ยยังไง อย่างดีที่มันมีแบบว่าเล็งออโต้มามั่งนะ อ๋อนี่ไงมันล็อกจากตรงนี้นี่เองโอเค ตรงนี้มีอะไรให้เราสำรวจไหมไหนดูฟรี ไม่มีจัดไปงั้นเราไปชั้น2กันเพื่อนๆไปมาถึงแววไหนดูซิเราต้องยิงตาใหญ่อย่างเดียวป่ะ เฮ้ย ลองยิงตาใหญ่ดูก่อน3อัน โอเคอ๋อไม่ได้แล้วต้องยิงตาเล็กด้วยโอเค ป๊อปเล็งดีๆ เรียบร้อย ครบยัง ครบแล้วนะครับผม ไป What เสียงอะไร
Emily?
เอมิลี่
She's upstairs.
เธออยู่ข้างบนแต่
How do I get up there?
ฉันจะขึ้นไปอย่างนั้นยังไง มันต้องมีทางแหละเพื่อน เก็บมาก่อน
Finders keepers.
ใครเจอก็เป็นของคนนั้น โอเคจัดไปคงไม่มีใครมาเก็บแล้วแหละก็เหลือแต่เธอนี่ เราชื่ออะไรแล้วนะเซลลี่เซลลี่ นี่ cutscene What อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โหมีไฟด้วย วงใหญ่เลย เฮ้ย
That monster was huge.
อุ้ย monster นั้นตัวใหญ่ มาก
I hope it didn't see me.
หวังว่ามันจะไม่เห็นฉันนะ ภารกิจใหม่ทางออกนะครับผม โอ้โหนี่เราต้องปราบเหรอมา นี่เลยมาล่อมาทีละตัวทีละตัวได้ไหม ต้องล่อทีละตัวเพื่อนๆ ถ้าไม่งั้นนะ ไม่งั้นลำบาก เอ้ย โอ้โหเกือบไปแล้ว ใช้ไฟฉายจัดการได้มันทันทีโดยการย่องไปข้างหลังอ๋อ แล้วกด A ต้องใช้แบตเตอรี่ โอ้ stealth เหรอ stealth แบบ stealth kill อะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยต้องลองแล้ว โอเคต้องลอง เดี๋ยวดูสิ ตรงนั้นไปไม่ได้อะเหมือนจะไปไม่ได้เพื่อนๆไปไม่ได้ไปไม่ได้ เราต้องอ้อมไปก่อน เดินอ้อมไปโอ้โห แบตแบบมีอย่างเยอะเลยตรงนี้ เห็นอยู่ 2-3 อันแล้ว เดี๋ยวนะนี่ย่องไปอย่างงี้ใช่ไหมแล้วกดอะไรกด A อ๋อ โอเค จัดไปจัดไป ตัวเนี้ย ตัวนี้ได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวรอมันหันมาก่อนเฮ้ยอย่านะอย่านะ เดินเร็วเหลือเกินพ่อคุณ นี่แหละ เรียบร้อยวู้ฮู้แจ๋วอุ้ยแบตจะหมดเลยอะ รู้สึกว่าอนุมันยังอันนี้ดีกว่าเลยถ้าเราฉีดเองอะ ฉีดเองมันยังดีกว่านะ เราวิ่งไปเก็บแบตกันแล้วกัน เมื่อกี้มีกี่ อันนะ 2 อันใช่ไหม
Will come in handy.
ไหนดูสิตอนนี้เราอยู่โอ้โหนี่ไงอีกอันหนึ่งเราอยู่โรงอาหารนะเพื่อนๆ อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นี่แถวนี้แถวนี้นี่ไง
I might need this.
เรียบร้อยแบตเรากลับมาเกือบเต็ม จัดไป ไปเลย นี่คืออะไร เป็นรอยเหมือน รอยอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้ยตรงนี้ก็มีแบตอ่ะเพื่อนๆจำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาตอนแบบแบตเราใกล้จะหมดอะไรเงี้ย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปก่อน จุ๊บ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  อุ้ยมีเสียงหอบด้วย เฮ้ยตรงนี้คือออกไปไม่ได้ตรงนี้นะ เลย
<sighs> I made it.
โอ้ทำสำเร็จแล้ว
Emily's still inside.
แต่เอมิลี่ยังอยู่ข้าง ใน
What do I do now?
ตอนนี้ฉันต้องทำไงอะ
That ladder.
บันไดนั่น
If I climb in through the window, the monster won't see me.
ถ้าฉัน ปีนเข้าไปในหน้าต่างมอนก็จะไม่เห็นฉัน เลย ไหนมอนไหนมอนอยู่ไหนมาเลย เราพร้อมไฟอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะไปบันไดนั้นยังไงอะต้องอ้อมโลกเลยเหรอ โห เอามาเจอยาด้วยอะ
<sighs>
มาเก็บไปก่อน
I might need this.
เสียดายมันตันได้แค่5อันเองอะ เฮ้ยไปไม่ได้อะดิเฮ้ยมันมีดับปะไม่มีนะเราต้องปิดไอ้นี้ก่อนนะดิ นี่ลงไปปิดข้างล่างใช่ไหม อุ้ยมีแบตด้วย เดี๋ยวนะเราต้องลงไปทางไหนเราต้องเช็คดูก่อนตรงนี้ไม่ได้โอเคต้องทางนี้ ไม่มีอะไรนะเหมือนลง มาแค่เก็บอันนี้อย่างเดียว โอเคอ่ะไหนๆก็มาแล้วเก็บไปเลย มันมีแบบเก็บใส่กระเป๋าได้ไหม แบตเก็บใส่กระเป๋าอย่างเงี้ยพอเวลาเราพร้อมแล้วเราค่อยใช้ โอ้โดนไม่ได้โอเค งั้นเราก็ไปตรงนี้ไม่ได้นะ เราก็ต้องไปหาทางอ๋อนี่ไง โอ้โห หืม
Where do you think you're going?
เธอคิดว่าเธอกำลังจะไปไหนฮะ
What? Wait a minute.
เดี๋ยว
Who are you?
คุณเป็นใคร
Aren't you forgetting something?
เธอลืม อะไรหรือเปล่า หนู
Look, I need help.
ฟังนะ หนูต้องการความช่วยเหลือ
The school's full of monsters, and
โรงเรียนเต็มไป ด้วยสัตว์ประหลาดและพวก
they...
มัน
You must find Emily.
เธอต้องหาเอมิลี่ให้ครบ
She is the key to ending this nightmare.
เธอกุญแจ
That makes no sense.
มันไม่สมเหตุสมผลเลย เดี๋ยว นะ
How do you know her name?
คุณรู้จักชื่อเธอได้ ไง
Do you know what's going on?
คุณรู้ไหม
We don't have time for chit-chat, little girl. Your cousin needs you now.
เราไม่มี เวลาคุยกันแล้วสาวน้อย
But I'm trying to help her.
แต่ว่าหนู ต้องการจะช่วยเธอ
I heard her on the second floor.
หนูได้ยินเสียงมาจาก ชั้น 2 เห็นบันไดนั้น
See that ladder?
ไหม
I was gonna climb up there.
หนูจะปีนขึ้นไป
Good.
ดี
Hey, wait!
เฮ้เดี๋ยว
Can't you help me?
คุณ ช่วยหนูไม่ได้เหรอหนูไม่รู้ต้องทำไงอย่าเพิ่งไป
I don't know what to do! Don't leave!
อย่าเพิ่งไป เรา
Who's that man?
บางทีเราก็อ่านไม่ทันนะ <laughs> ต่อ ให้เป็นซับไทยก็เถอะ
Disappeared right in front of me. It's not the weirdest thing I've seen today, I guess.
มันไม่ใช่สิ่งเอ้ย โอ้ยเกือบไปแล้ว
But he looked totally human.
โอ้มันแต่จ้องซับเมื่อ กี้ <laughs> โอ้ยเกือบไปแล้ว
I don't know what to think.
<laughs> โอ้ยเกือบม่องเมื่อกี้เกือบม่อง แล้วเราไปไงอ๋อต้องไปทางนี้โอเค โอ้ยนิดเดียวตรงนี้ก็มีแบตนะเหลือกินเหลือใช้เลยอะแบตอะ คือไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะหมดอะ เฮ้ย เราปีนแบบเราปีนรั้วไปไม่ได้เหรอเฮ้ยตัวอะไรอะตัวใหม่เหรอ เฮ้ยอีกาวาร์ป เอ้าเดี๋ยวมันไม่มีจุดอ่อนแล้วเราทำไงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ
Whoa,
ว้าว
that one's different.
เจ้าตัวนี้มันไม่เหมือนตัว อื่น
Oh, I'd better not get too close.
เราไม่ควรเข้าใกล้เกินไป ต้อง stealth อีกแล้วเลยเนี่ย อุตส่าห์ดีใจว่าได้แบบปราบสัตว์ประหลาดอะไรอย่างงี้เราจะได้ไม่ต้องกลัวแล้วโอ้โหกลับมากลัวอีกแล้วอะไรวะเนี่ย บ้าบอบ้าบอ
This is crazy.
นี่มันบ้าไปแล้ว
I should be looking for help.
ฉันควรจะขอความช่วยเหลือ เฮ้ยตรงนี้มีแบตอีกแล้วไปปีน ชุบอะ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 ชุบ โอ้โหพื้นที่แบบว่าเตรียมพร้อมสำหรับการ stealth โอเคเดี๋ยวเราวิ่งวนไปดูก่อนมีอะไรไหมตรงนี้เหมือนจะไป ตรงไหนวะเดี๋ยวดูซิไปตรงไหนไม่รู้นะเฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอ่ะข้างหน้าอ๋อไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์เฉยๆโอเคถ้าเกิดเราลงไปตรงนี้อ๋อเราสามารถปีนมาได้นะ โอเค ลงมาก่อนดูซิว่ามีอะไร ดูก่อนซิมีอะไร อ๋อนี่ไงดีนะเราแวะมาก่อน
Finders keepers.
เรียบร้อย จัดไปนะครับผมได้มาอันหนึ่งแล้ว มาเลยมาเลย ไม่รู้ว่า ถ้าเกิดเราใช้กับไอ้คนที่นั่งอยู่นั้นมัน จะเกิดอะไรขึ้นต่อนะอาจจะแบบปวด skill เราก็ได้อะไรอย่างงี้คิดในทางที่ดีอะนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ยานะครับผมยาใช้ไม่ได้ เฮ้ย อะไร
This thing charges up when I shine the flashlight at it.
มันชาร์จเมื่อ ฉัน อ๋อส่องไฟฉายไป โอ้โหไฟฉายโคตรมีประโยชน์ โอ้โหยิ่งกว่าโซล่าเซลล์ โอเค เรียบร้อย แล้วไงต่อตรงนี้มันอันนี้หมดแล้ว ถ้าเกิดเราลงไปตรงนี้ เหมือนเราจะกลับมาที่เดิมป่ะ ใช่ไหมถ้าเราลงไปตรงนู้นโอเค จัดไป เย้ย แล้วไงต่อ น้องไปทางไหน ไปทางไหนกันสิ ตรงนี้เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้นะวิ่งไปเอาของไม่ได้นี่เราปีนตรงนี้แล้วเราข้ามไปไม่ได้เหรอ ทำไมเราชอบทำอะไรให้มันยุ่งยาก เนี่ยปีนข้ามไปเลยเนี่ยมันทำไม่ได้เหรอ <laughs> มันเป็นเกมแล้วมันทำไม่ได้โอเคเฮ้ยอะไร อะไร ให้มองเห็นอะไร มาปะล่ะมาไฟปะล่ะ เราช็อตได้เลยนะตาแตกเลยนะ อ๋อนี่ไง โอเค แล้วทำไมตอนแรกเราไม่เห็น เราวิ่งสักไกลเลย
They're all over the place.
เฮ้ย
Please don't see me. Please don't see me.
เออ เอ้ย เออ เออ เดี๋ยวแล้วเราฉีกขาโอเค โอ้แบตลดหน่อยเดียวเองเนี่ยดีกว่า stealth อีก stealth แบบว่า2ทีคือแดงแล้วแดงแป๊ดเลย มาเก็บให้หมดเออเราจะเป็นนักล่าสัตว์ประหลาด เป็นนักล่าสัตว์ประหลาดที่เก่งกาจ บีบหัวสิวบีบหัวสิว บีบหัวสิวไปไง ไงปราบเองดีกว่า เสียงยังโหมโลงอยู่เลย <laughs> เวลาเสียงโหมโลงทีไรนี้แบบระแวงระแวงนะ ระแวงระแวงเหลือเกิน เฮ้ยอะไร มา ปะล่ะมาปะล่ะนายมา วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยนาย ตรงนั้นมีแบตตรงนั้นมีแบตเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเฮ้ยเฮ้ยยังไงจะว้าเบอร์นายจะว้าเบอร์นายเฮ้ยเก็บแบตเรียบร้อย เยี่ยม มาเลยเราไม่กลัวนายหรอก เราไม่กลัวนายหรอก แวะดื่มน้ำก่อนได้ไหม นี่ปาไปเลย ปาเรียกแขกไปเลย เอ้ย ตรงนี้มีอะไรให้เราสำรวจไหมไม่มีมา นี่พร้อมส่องครับ พร้อมส่อง เฮ้ยสองตัวสองตัวไม่ไหวสองตัวไม่ไหวสองตัวไม่ไหว ติดอะไร เรียบร้อยหนึ่งเก็บไปหนึ่งตัวนี้ติดรถตัวนี้ติดรถ ติดรถนะนายเฮ้ยรถแรกแจกแถมไปไง ใช้แบบว่าอันนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับผม ใช้รถให้เป็นประโยชน์อะไรเก็บเรียบร้อย ตรงนี้คืออะไรไหนดูสิ โอเคเราวิ่งมาเกือบครบแล้ว แล้วเราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าเราพลาดอะไรไปบ้างนะปุ๊บโอ้โหพลาดแบตไปนะครับผมแบตไปตรงนู้นตรงนู้นมีแบตตรงนี้โอเคมีเลือดซึ่งเราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะส่วนใหญ่ใช้แต่แบตเนาะเราไม่ค่อยได้โดนถึงตัว นอกจากตอนที่ไปตีบอสอะไรเงี้ยอาจจะต้องได้ใช้ก็ได้ ปั๊บตรงนี้ไม่มีอะไรโอเค เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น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  คงต้อง stealth แล้วแหละตอนนี้ ต้อง stealth ก่อนตัวหนึ่ง ไปเลยไปเลยไปเลย ตัวนั้นมันเดินไปเดินไปอย่าเพิ่งหันกลับมาอย่าหันกลับมา อย่าหันกลับมา เออ เฮ้ยโอ้นี่ไงโดนแล้ว มันปล่อยอ้วกใส่เรา ปล่อยอ้วกใส่เรามันปล่อยอ้วกใส่เราเฉยโอเค เฮ้ยแต่รถกระจึงหนึ่งไม่เป็นไรหรอก เลยมาแอบตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรเนี่ยดูสิโอ้ยมียาด้วยเฮ้ย อะไร อะไรกัน เหมือนจะมีมอนอยู่ข้างนอก โอ้มอนอย่างเยอะเลยเพื่อนๆมอนเยอะมาก โอเคแบตเราลดไป ได้เหมือนกัน
This will come in handy.
โอเค สิ่งนี้จะมีประโยชน์นะ ถ้าเกิดเราออกไปตรงนี้ มันก็จะไปอยู่ตรงหน้าตรงนู้นถูกไหม อุ้ยตัวนั้นโผล่มาเดี๋ยวไปใช้ก่อน โอเค ดูแมปสิตอนนี้เราโอเคมันออกไปได้2ทางนะ เฮ้ยทางนั้นไปได้ด้วยอ๋อโอเคไปได้ไปได้ไปได้ออกไปได้2ทางตรงนั้นมีรูปภาพด้วยเหรอเดี๋ยวนะงั้นเราก็ต้องไปฝั่งนู้นก่อน ไปเอารูปภาพก่อนเฮ้ยเราอยากรู้เรื่องราวนะครับผมเรามาถูกป่ะเนี่ยอ๋อนี่ โอเค ดีนะที่มันมีบอกไว้ว้าว คืออะไรอ่ะ เล่นไฟฉายด้วยกันนะครับผมอ๋อยกไฟฉายให้กับเอมิลี่นะ คลี จัดไป โอ้ โอ้ยใจเย็นใจเย็นมีเยอะมากอ่ะ4ตัวเพื่อนๆ ข้ามไปก่อนเลยว้าไปก่อนเลยว้าไปก่อนเลยนายอ่ะ พอปราบตัวนึงก่อน ปราบตัวนึงก่อน ยิงเท้ายิงเท้า เอ้ยโอ้ยิงมาจนได้ เอามาไอ้เจ้าหัวอีกา เจ้าหัวอีกามาเลยวิ่งมาเลย โอ้โหโอ้โหโอ้วิ่งวิ่งโคตรเร็วเลยโอ้โหเราไม่ได้อยากจะให้วิ่งแบบนั้น โอ้โหวิ่งโคตรเร็วเลยนาย มาเลย มาเลย ได้เวลาปราบมอนได้เวลาปราบมอน มากี่ตัวก็มา กี่ตัวก็เข้ามา บีบสิวบีบสิวฮ่าฮ่าเรียบร้อย ตอนนี้เราต้องการแบต เฮ้ยไอตัวนั้น ยังไง ยังไงซิพี่นก พี่นกยังไง โอ้ย โอ้ย หุ้ยแดงแดงแดงแปรดตอนนี้ต้องการถ่านอย่างด่วนดูสิ แบตอยู่ข้างในนะ เราต้องเลี้ยวโอ้โห ก็คือที่ผ่านมาไม่มีแบตเลยเอาจัดไปไม่เป็นไร ไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันไปตายเอาดาบหน้านะ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยมันคงใจดีให้แบตเราแหละ เพราะว่าเราบู๊ตั้ง 4-5 ตัวเมื่อกี้ตรงนี้ คงมีแบตเหลือมั่งแหละ ถ้าไม่มีก็ใจร้ายเกิน เรียบร้อย
There she is!
เธออยู่ตรงนั้นเอมิลี่เธอเห็นฉันไหมเอมิลี่
Emily! Can you see me? Emily! Wait! Don't run!
เดี๋ยวก่อนอย่าวิ่งฉันมาแล้ว
I'm coming! Oh, come on.
ไม่เอาหน้า
Just my luck.
ฉันดวงซวยจริงๆ
The battery is missing.
แบตเตอรี่หายไป
Something took it.
มีบางอย่างมันไป
Something
บางอย่างที่
slimy.
เต็มไปด้วยโคลน
If I follow this trail,
ถ้าฉันเดินตามทางนี้ไป
it will probably lead me to the battery.
มันอาจจะพาฉันไปหาแบตเตอรี่ก็ได้
I hope I don't find whatever left this
หวังว่าฉันจะไม่พบใครก่อนนะ
ooze. I really need the battery, though.
ฉันต้องการแบตเตอรี่มาก
Don't want to run into that
ไม่ว่าฉันจะเจอไอ้กล้ามโต
fiery musclehead again.
นั่น โอเค งั้นเป้าหมายต่อไปก็คือไปเอาแบตเตอรี่เนาะโอเคงั้นน่าจะได้เวลาแล้วเพื่อนๆนะไม่อยากจะให้คลิปมันยาวเกินไปนะเพื่อนๆนะงั้นผมขอจบ part นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะเพื่อนๆไว้เจอกันอีกที EP หน้านะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องเป็ดไงให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเรามาเจอกันอีกนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.